สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะขอต้อนรับนะคะสู่บ้าน Iyara Pool Villa แล้วก็บ้านต้นรักจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ โครงการของเราอยู่ไม่ไกลจากสะพานข้ามแม่น้ำแควค่ะ และที่ทุกท่านเห็นตรงนี้ก็คือถนนนะคะปากทางเข้าโรงแรมเฟลิกซ์แล้วก็เป็นถนนที่อยู่หน้าโครงการของเราค่ะนะคะ เดี๋ยววันตาจะพาทุกท่านนะคะ ไปชมนะคะบ้านที่เป็นบ้านสไตล์โมเดิร์นนะคะ เดี๋ยวพากันไปชมเลยค่ะ บ้านหลังนี้ค่ะเป็นสไตล์โมเดิร์นนะคะ ซึ่งคุณลูกค้าซื้อแล้วนะคะ แล้วก็เข้าอยู่เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมีนะคะ แปลงตรงนี้ค่ะ ตรงบริเวณนี้นะคะ ซึ่งคุณลูกค้าเนี่ย ได้กู้ผ่านแล้วเรียบร้อยนะคะ อีกไม่เกินหนึ่งสัปดาห์ก็จะลงเสาเข็มนะคะ แล้วส่วนแปลงตรงนู้นนะคะ ก็จะเป็นบ้านสไตล์พูลวิลล่านะคะ ซึ่งเป็นบ้านสามห้องนอนสามห้องน้ำมีชั้นลอยชั้นบนด้วยนะคะ ไว้สำหรับ การ สังสรรค์นะคะ ใครที่สนใจบ้านสไตล์พูลวิลล่าก็แนะนำหลังนั้นเลยค่ะ เจ็ดสิบเจ็ด ตารางวานะคะ ราคา สี่จุดห้าเก้า ล้านบาทค่ะทุกท่านนะคะ อยู่ไม่ไกลจากสะพานข้ามแม่น้ำแควนะคะ ใช้เวลาเดินทางเพียง ห้า นาทีเท่านั้นเองนะคะ สนใจติดต่อมาได้เลยนะคะ ศูนย์ หก ห้า หก หก เก้า เจ็ด เก้า หนึ่ง สี่ BossKanta แล้วก็ทีมงานยินดีให้บริการนะคะ อยากมีบ้านเพื่อการลงทุน ก็ติดต่อมาที่ Iyara Pool Villa ส่วนบ้านเพื่อการพักผ่อน บ้านเพื่อการพักผ่อนที่อยู่อาศัยก็ติดต่อเรามาได้เช่นกันนะคะ สะดวกเป็นเงินสดหรือว่าเงินผ่อนกู้ธนาคารนะคะ เรายินดีให้บริการทุกท่านเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ ติดต่อมาที่ ศูนย์ หก ห้า หก หก เก้า เจ็ด เก้า หนึ่ง สี่ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ